นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวครับนี่ นี่ อยากออก อยากออกมานอกบ้าน นี่ นี่ เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก น้องมาดีเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เช้าๆ เขาเคยได้ออก เขาก็จะออกนะคะ วันนี้สายหน่อยค่ะ โอเคครับ โอเคครับ ไหนดี ไปไหนดี เอาไปไหนดี เช้านี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆ ที่บ้านกับอาหารจานแรก นี่ อันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียวค่ะ คุณครูจะทอดนะคะ จะทอดทานกับข้าวต้มร้อนๆ นะคะ เป็นอาหารเช้าค่ะ ส่วนปลาช่อนแดดเดียวเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะทอดแบบให้ออกรสหวาน เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าคุณครูทอดปลาช่อนแดดเดียว <laughs> แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อให้มีรสกลมกล่อมจะเป็นอย่างไร ไปดูกันก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็มาทานข้าวต้ม หั่นเรียบร้อยแล้วก็เอาลงกระทะทอดนะคะ คุณครูไม่ใช้น้ำมันมากนะคะ ตอนนี้คุณครูจะปรุงรสแล้วค่ะ รสชาติที่เราอยากจะให้มันอร่อยเพิ่มรสชาติ คุณครูก็จะนี่ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ให้มันออกรสหวานนะคะ ใส่ลงไป ปลาช่อนก็จะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คุณครูก็จะเพิ่มไฟแล้วนะคะ คลุกเคล้า สวย น่ารัก น่าทาน ค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ข้าวต้มร้อนๆ นะคะ ผสมข้าวเหนียวลงไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวต้มกุ้ยร้อนๆ ค่ะ เรามาทานด้วยกันเลยนะคะ กับสิ่งนี้ค่ะ นี่ ปลาช่อนแดดเดียวทอด คุณครูเพิ่งจะทอดเสร็จร้อนๆ มาเลยนะคะ มาร่วมทานกันเลยนะคะ ค่ะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 ขอโทษที คุณครูมีอะไรจะนำเสนอนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้คุณครูเพิ่งจะได้เป็น ค่ะนี่เดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนๆดูนี่นะคะนี่อันนี้เลยนะคะว่าของฝากอันนี้เป็นอะไรนะคะ คุณครู ทราบมาว่าข้างในกระป๋องเนี้ยเป็นข้าวโพดแต่ยังไม่ทราบว่าข้าวโพดนี้เป็นข้าวโพดที่เราเอามาทาน เป็นของหวานหรือของจืดอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะน้องเขาไม่ได้บอกมาเดี๋ยวเรามา แกะกันก่อนเลยนะคะค่ะนี่ อุปกรณ์เตรียมมานี่ค่ะนี่เตรียมเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทานกับอาหารเช้าได้หรือไม่นะคะ เลย นี่ค่ะ ข้าวโพด แพ็คกระป๋องแล้วนะคะ จะเรียกว่าข้าวโพดต้มก็ไม่ใช่ข้าวโพดเชื่อมก็ไม่ใช่ สรุปก็คือเราเรียกว่าข้าวโพดกระป๋องก็แล้วกันนะคะ ทานไปกับข้าวต้มกุ้ยของคุณครูนะคะ มันจะติดๆหน่อย อร่อยค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะเช้านี้ไม่มีอะไรค่ะทานง่ายๆเป็นข้าวต้มนะคะ เป็นข้าวต้มกุ้ย มื้อนี้ก็เป็น เมนู อร่อยอร่อยคล่องคอนะคะกับข้าวต้มกุ้ยแล้วก็ ปลาช่อนแดดเดียวทอดปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วเติมแต่งด้วยข้าวโพดกระป๋องค่ะก็เป็นอะไรที่แบบก็กลมกล่อมแล้วก็เข้ากันได้นะคะนี่ค่ะ น่าทานค่ะนี่ เพื่อนๆตอนนี้คุณครูก็จะขอทาน เมนูเช้าข้าวต้ม กุ้ย ปลาช่อนแดดเดียวปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็ข้าวโพดกระป๋องก่อนนะคะ ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้าอากาศเริ่มหนาวนะคะวันนี้อุณหภูมิที่อู่ทองนี้20องศาค่ะตอนนี้ก็สายขึ้นมาหน่อยก็น่าจะอัพมาเป็น คิดว่าน่าจะไม่เกิน 23 องศา เพราะคุณครูออกไปด้านนอกนั้นรู้สึกเย็นค่ะ แล้วก็มีลมค่ะ คุณครูก็จะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดถูกใจคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ